7-5นะครับผม สีแดงนำอยู่นะครับแม่ ได้น้องบาสนะครับ2คะแนนติดไป2ลูกนะครับ สะบัดออกนอกไปแล้วขอ2คะแนนบ้างลูกนี้โอ้โหลงไป7-7นะครับผม2คะแนนคืนเลยไหมโอ้โห สีแดงขอเวลานอกนะครับตอนนี้สกอร์มา7-7แล้วนะครับผม โอ้โห2คะแนนทำงานร้ายกาจนะครับผม ฝั่งสีแดงยิงลงไปแล้ว3ลูกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเป็นรุ่น18ปีนะครับ4ทีมสุดท้าย4ทีมท้าย โอ้โหใครชนะไปเข้าชิงนะครับคู่นี้ โอ้โหตันแต่โดนติ๊บ2คะแนนไม่ลงครับ เดี๋ยวกลับมาดูคู่นี้กันนะครับคู่นี้เหลือแค่2นาทีครึ่ง ตัดเข้าไหนลงนี้สวยๆว้าเอาไม่ลงเลยก็ช็อตออกมาแม่เสียดายเลยนะครับ2คะแนนโอ้โหออกมาเอายังได้อยู่ มาเอลดีจริงๆเลยไปเยอะเลย
บล็อกกันบล็อกกัน ไป แข็งแรงหน่อยแข็งแรงอีกหน่อยแข็งแรงอีกหน่อย
ในการนัดบอลนะครับขาวได้บอลนะครับ โอกาสได้บุกเพื่อนำอีกสักทีนึงนะครับ เพื่อนำหานะครับหลอก1ทีแล้ว1-2แม่ ฟาวนะครับ สีแดงฟาวลูกโทษ1ลูกนะครับ โอ้โหหันมาฝั่งนี้2คะแนนลงไป
บล็อกให้
นะครับโชว์ลูกนี้ตรงๆเลยตรงนี้โอ้โหลงมานะครับคะแนนไป9-7แล้วนะครับ ต้องเอาคืนแล้วโอ้โหลูกนี้สวยนะครับตัดแล้วจ่าย แม่เลี้ยงเข้าไปแล้วก็จ่ายสวยยัดสวยมาก 1-2แล้ววางขวาปั่นไม่ลงนะครับอ้าวยังซ้ำได้อยู่ แม่ไม่ยอมเก็บบอลอ้าวไหลลงไป 10-8เริ่มมองดูเวลานิดหนึ่งแล้วซ้ายสเต็ปไปชู2คะแนนไม่ลงนะครับโอ้โห ยังมีเวลาเหลือนะครับ38วินาทีนะครับ12-11
นั่นแหละแข็งแรงอย่างนั้นแหละ
เอาละครับแต้มเดียวนะครับจำชุดระยะกลางโอ้โหไม่ลงนะครับไม่เป็นไรเอาใหม่ อ้าวจ่ายพลาดไหมโอ้โหจ่ายพลาดไปนะครับ24วินะครับเหลืออีก2 turn นะครับผม เอา3วินาทีนะครับแม่เอาแล้วครับสีดำจะได้บุกนะครับผม เทิร์นนี้จะตีเสมอได้ไหม โอ้โหหลุดเลยนะครับวางลงไป ตอนนี้คะแนนเดียวเท่ากันอยู่นะครับแล้วอ้าววางลงไปได้นะครับ2คะแนน2คะแนนโอ้โหนิดเดียว3ลงไหม เอ้ยลงไปครับทันไหม ทันหรือไม่ทัน ทันนะครับแม่เท่ากันนะครับ13-13นะครับแม่กรรมการบอกทันนะครับ
ตอนนี้ถือว่า2สนามเดือดกันทั้งคู่เลยนะฮะ เยาวชนก็เดือดนะครับ
เยาวชนก็3-4นะครับเป็น4 เท่านะครับโอ้โหมาแล้วครับ
มาแล้วฮะ
อัสสัมชัญครับ เจอกับเดชชัยจูเนียร์2 คะแนนลูกนี้มาไม่โห
ชูไก่ เรียบร้อย
ปิโน
ไปแล้วครับข้ามไป
เอาแล้วครับโอ้โห
หัวตัวยิง
สปินลูกนี้วางลงไป
หนึ่งคะแนน
โอ้โห มา เอาจ่ายกันพลาดนะครับผม
ออกนะครับผม
มาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ใครได้2คะแนนก่อนคนนั้นชนะนะครับผม
ชู
เอาแต้มใหญ่
ตะวงปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสองครับผม
โอ้โห ลูกสุดท้ายนะครับ
มาฝั่งนี้บ้างนะครับสนามสองครับ ไปแล้วครับ1 2วางไปลูกนี้ยังไม่ลงนะ rebound
บาไว้ได้นะครับ5-6นะครับ
ไป
อ้าวบล็อกไว้ได้นะครับ
ยังเล่นต่อได้ครับยังเล่นต่อได้ครับไป 1 2 ชุดไปชุดไม่ลงนะ
เอาลูกนี้อ้าวโอ้โหหมุนมาเอาโดนบล็อกนะครับโอ้โหเต็มใบเลย ดันเข้าไปสูงยาวเขาดีแต่วางไม่ได้อัด
ยังไง
rebound ไว้ได้ซ้ำอีกทียอด
ยังไง โอ้โห
and one โอ้โห
เรียบร้อยฮะ
6 เท่า มา
โอ้โหสูสีจริงๆครับคู่นี้
โอ้โหน้องฟิตเนสนะครับใช่ไหมใช่แล้วครับ
คู่เด็กคู่เด็กคู่เด็ก
เล็กบิมินโอ้โห ลงไหมเบี้ยวนะครับแม่อ้าวลุยกันต่อ 6-6
เอาได้ครับ
1-2แล้วยอดไม่ลงนะครับยังเก็บไว้ได้อยู่ชิโน่2คะแนนลูกนี้โอ้โห เลยไปนะครับอ้าวสับชันมา ลูกนี้
1 2 ยอด
1-2แล้วปาห่วงอ้าวไม่ได้นะครับแม่
ยังไม่ลง โอ้โห
แต่ยังได้ของบอลอยู่นะครับผม
เน็ตเข้าไปในไม่ออกนอก เดี๋ยวเล่นเลย
ชมพูได้นะครับอ้าว spin move ลูกนี้โอ้โหมันหาไม่เจอนะครับหาห่วงไม่เจอ เอาลุยกันต่อนะครับสกอร์ยังเข้ากัน1-2แล้วยอดลงไปไหมไม่ลงนะครับล้นออกมายัง
ยังไม่ลงนะ
rebound ไว้ได้
เก็บได้อยู่
ยังได้ของบอลต่อนะครับผม โยกส่งมาโอ้โหกรรมการเป่าแล้วนะครับผม
เน็ตไม่ต้องออกข้างนอก
เอาละครับสีน้ำเงินฟาวนะครับมาลุยกันต่อนะครับขาวได้
ไป
โยกขวาหนึ่งที1-2ซ้ายแล้ววางลงไป สกอร์7-6นะครับผม น้องขาวว่าไง โยกออกขวาแล้วขอซ้ายบาสหายนะครับ
ไอเด็ดถอยลูกหนึ่งถอยลูกหนึ่งในอย่างเดียว ไป เล่น
วางลงไปนะครับแม่ แข็งแรงมากนะครับ8-6นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
อ๋อ
เหยียบเส้นออกนะครับผม
เหยียบเส้นพอดีครับผม
เอาอีกเน็ตขออีกไปเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยน ไปถึง
เอาลื่นลื่นลื่น
ไป ไปเลย
โอ้โหจะชนแล้วครับแม่แข็งแรงจริง สกอร์9-6นะครับ สกอร์ของอัสสัมชัญเริ่มไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเอาโดนบล็อกไปได้นะครับ
ไปมาไป
เอา คอร์สออกมาแล้วชนคนนะครับ
ไป ไป ลงเลย
2คะแนนลูกนี้เอานะครับเล่นต่อนะครับโดนห่วง
ยังไม่ลง1 2 ครับ
1-2แล้วเวิร์ดลงไป
แป้ง 1คะแนนนะ
9-7
ไป ไปไปต่อ
อัสสัมชัญลำปางส่งออกมาข้างนอกโอ้ยังได้นะครับเกือบนะครับ2คะแนนลูกนี้โอ้โหโดนขอบบนนะครับผมไม่ได้นะครับหมดเวลาชักก๊อกนะครับ
ขอเวลานอก
เวลาเหลือ1นาที25วินะครับ โอ้โหชูลูกโทษยังลงนะครับคุกคิกคุกคิกยังได้อยู่นะครับมาลุยกันต่อสนามนี้ดีกว่า ชูดไม่ลงนะครับ
ไป ไม่ได้ออก
เน็ตเน็ต
นั่นแหละ แค่นั้นอ่ะ
ครับหายังหาจุดเข้าไม่ได้นะครับส่งมา
เช็ด
หมวนหนึ่งทีแล้วจำเป็นต้องชูดนะครับผม หมดเวลา shot clock นะครับผม
นิดเดียวนิดเดียว
ลากเล่นยาวๆไป ไปเล่นเลย
เช็ดเช็ดเช็ด เช็ด
นี่ ไปเข้าไป
เลยเลยเลย
เป่า ยกมือ มือ ดี
เด้เด้เด้
ดี
นิดเดียวนิดเดียว
ยิงไกลลูกนี้ครับ ยังไม่ลงนะฮะ
เรียบร้อย